You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับ
ครับเชิญเลยครับพี่
ครับก็สำหรับ paper นี้นะครับก็เป็น paper ใหญ่นะครับก็เกี่ยวกับ Energy และ Petrochem นะครับโดยเรายัง maintain positive view นะครับสำหรับกลุ่ม Energy Sector นะครับเพราะว่าเรามองว่าทั้งราคาน้ำมันแล้วก็ค่าการกลั่นเนี่ย น่าจะยังคงค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับในขณะที่เรามีการ downgrade outlook นะครับสำหรับ Petrochemical นะครับจาก neutral เนี่ยลงมาเป็น negative นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า spread ที่มันปรับตัวลดลงมาแล้วก็จะปรับลดลงต่อในอนาคตเนี่ยนะครับจะนำไปสู่ในเรื่องของ valuation derate นะครับ ก็ก็ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นมันเนี่ยก็คืออาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในระยะสั้นแต่ว่าเรามองว่ามันเป็น trading opportunity มากกว่าที่จะเป็นลักษณะของการที่ เป็น buy and hold สำหรับ long term นะครับ โดยในในส่วนของ top pick ของเรานะครับเรายัง คงเลือกปตท.สผ.นะครับก็คือเป็นตัวแทนในกลุ่ม upstream นะครับ แล้วก็ไทยออยล์นะครับเนี่ยเป็นในส่วนของโรงกลั่นนะครับโดยเรามีการเอา พี ที ที จี ซี เนี่ยออกจาก top pick นะครับแต่ยัง maintain outperform นะครับ แต่ว่าก็เอาออกจาก top pick แล้วก็เรา add ไอตัว เอส พี อาร์ ซี เข้ามาในพอร์ตแทนนะครับเพื่อจะ reflect ในแง่ของ refinery industry ที่น่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย พอร์ตเราก็จะมาเน้นหนักทางด้าน energy นะครับแล้วก็ในแง่ของ weight ของ petrochem ก็จะลดลงนะครับ ใน paper นี้เนี่ยเรามีการ roll target ไปใช้กลางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย นะครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ประเด็นแรกครับ
โอเคนั่นก็คือภาพรวมหลักๆประเด็นแรกนะครับก็คือในเรื่องของ ราคาน้ำมันนะครับถามว่าราคาน้ำมันเนี่ยเราทำไมเราถึง positive กับ energy เนี่ยเพราะเรามีการปรับราคาน้ำมันนะครับ assumption เนี่ยจากเดิมที่เรามองเป็น backwardation ก็คือหกสิบสามเหรียญปีนี้หกสิบเหรียญปีหน้าเนี่ยเรามีการอัปเกรดขึ้นเป็น contango นะครับก็คือเป็นหกสิบห้าเหรียญปีนี้แล้วก็หกสิบแปดเหรียญปีหน้า นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย reflect ภาพของ demand supply นะครับที่ยังคงตึงตัวต่อเนื่องจาก demand global oil demand ที่ recover ขึ้นแล้วก็ OPEC supply ที่ที่ยัง OPEC plus supply ที่ยังมีคงค่อนข้างจำกัดนะครับโดยในแง่ของ global oil demand เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าใน forecast ล่าสุดของ เอเจนซี่ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะถ้าดูเป็น absolute term ก็อยู่ที่ เก้าสิบห กจุดแปด ยังต่ำกว่าในแง่ของ pre covid เนี่ยอยู่ประมาณสัก สามจุดห้า ล้านบาร์เรล นะครับซึ่งซึ่งใน สามจุดห้า ก่อนโควิดเนี่ย ตัว global oil demand เนี่ยจะอยู่ที่ร้อยล้านบาร์เรล นะครับแล้วถ้าถ้ามาดูในฝั่งของ non OPEC supply นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าเขาเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ด ล้านบาร์เรลมาอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสาม นะครับแต่ไอ้ หกสิบสี่จุดสาม ตรงนี้เนี่ยยังต่ำกว่า pre covid level นะครับอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรล นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากไอ้ ยู เอส Shale ที่หายไป นะครับแล้วมาดูคนสุดท้ายที่เหลือก็คือ OPEC นะครับ OPEC เนี่ยนะครับผลิตก่อน pre covid เนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบห้า ล้านบาร์เรล สามสิบห้า ล้านบาร์เรลแต่ในช่วงนี้เนี่ยผลิตเหลืออยู่แค่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่า OPEC เนี่ยมันหายไป สามจุดหก ล้านบาร์เรลนะครับเมื่อเทียบกับ pre covid เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดู room ในการปรับขึ้นไปสู่ของ pre covid level เนี่ย demand เนี่ยยังต้องเติบโตอีก สามจุดห้า นะครับแต่ supply เนี่ยหายไป OPEC กับ non OPEC เนี่ยรวมกันเนี่ย สี่จุดเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าตลาดเนี่ย ถ้ามันกลับไปไปสู่ pre covid เนี่ยมันก็ยังตึงตัวอยู่กว่าตอน pre covid เนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านบาร์เรล นะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นต่อเนื่อง นะครับ ก็ก็เลยก็เลยก็เลยอัปเกรดราคาน้ำมันขึ้น นะครับอันนี้ก็คือใจความหลักๆนะครับของในแง่ของของแล้วถามว่าราคาน้ำมันเนี่ย มันมันมี upside downside ตรงไหนก็จะมีในส่วนของ ตัว OPEC Plus นะครับที่จะ unwind นะครับ ตอนนี้เนี่ยไอ้พวกเอเจนซี่หลักๆเนี่ยมองว่า จะ unwind เนี่ยนะครับประมาณสัก สิ้นปีก็คือจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ณเดือนตุลาเนี่ยยัง cut อยู่ประมาณลบ ห้าจุดแปด ล้านถ้าปลายปีเนี่ยกลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมี additional supply เข้ามาในครึ่งปีหลังเนี่ยอีกประมาณสามล้านบาร์เรล นะครับ ซึ่งซึ่งเมื่อรวมภาพกับอิหร่านที่อาจจะเข้ามาในช่วงสั้นอีกประมาณสัก แปดเก้า แสนบาร์เรลเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่สัก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ก็คือกลับขึ้นไปสู่ pre covid ก็คือจะเป็น equilibrium พอดี นะครับแล้วแล้วไอโอ shale oil supply ที่จะเข้ามาในปีหน้าเนี่ยนะครับอีกประมาณสักล้านบาร์เรลเนี่ยก็จะถูก match ด้วย demand ที่ที่ยังโตมากกว่าหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันเพราะฉะนั้นตลาดมันจะตึงตัวต่อเนื่อง นะครับเราก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงในแง่ของระดับราคาน้ำมันเท่าไหร่ก็เลยก็เลยทำให้ curve เนี่ยมันเป็น contango ซะ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือภาพของ
พี่ปูครับ
ครับ
โอเคได้ครับเออเออผมจะถามพี่ปูนิดนึงว่าอ่าเมื่อกี้ที่พี่ปูพูดคือราคาน้ำมันที่เราปรับขึ้นเนี่ยเราสะท้อนทั้งในฝั่งของ demand ที่มันฟื้นทั้ง supply ที่มันจะเข้ามาขึ้นจากที่มันจะเข้ามาในตลาดมากขึ้นจาก OPEC ที่มันจะทยอยลดอ่าลดลงแล้วก็เรื่องของอิหร่านเราทั้งหมดนี้คือเราเรารวมเข้ามาหมดแล้วถูกไหมครับพี่
ก็ก็คือใส่เข้าไปหมดแล้วนะครับตามตาม pace ที่ที่ตอนนี้มันมีข่าวกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับโฟกัสที่ชาร์ตที่ สิบเอ็ด นะครับคือชาร์ตที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันมันคือ global oil inventory นะครับมาพอตคู่กับราคาน้ำมันเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันไปด้วยกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยตัว อี ไอ เอ เนี่ยที่เขามีการ forecast ไอ้ตัว global oil inventory เนี่ยเขาก็ forecast ว่ามันจะ range อยู่ในระดับสักประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ล้านบาร์เรลนะครับซึ่งมัน imply เป็นราคาดูไบเนี่ย range อยู่แถวๆ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสาม เหรียญ นะครับตลอด
ไลน์ที่สิบเอ็ดใช่ไหมครับพี่
ปีปีหน้า ใช่ครับ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยนะครับ
อืม โอเคต่อเลยครับ
โอเคเราก็จะเห็นเลย ชาร์ตที่ สิบสอง เลยก็ได้ครับสิบสองเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า โอ อี ซี ดี country โอ อี ซี ดี inventory เนี่ยมันก็จะถูก forecast อยู่ในช่วงสักประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ล้านบาร์เรลต่อวัน สองพันแปดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ล้านบาร์เรลนะครับซึ่งพอเราเอามาพอตคู่กับราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามันมี correlation สูงมากนะครับเราก็เลยมองดูว่าน้ำมันเนี่ยมันน่าจะ track อยู่ใน range นี้แหละก็คือ หกสิบห้า จนถึง เจ็ดสิบสาม เหรียญสำหรับตัวดูไบ นะครับก็ก็ปีหน้าเนี่ยพอเราก็เลยเอาค่าเฉลี่ยตรงกลางมามันก็เลยคือเป็น หกสิบแปด เหรียญ นะครับตรงนี้เนี่ยก็ก็ก็คือเป็นวิธีการ forecast นะครับ ด้วยด้วยตรงนี้เนี่ยเราก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงในสำหรับหุ้น upstream เพราะว่าถ้าราคาน้ำมันเนี่ยสูงปีนี้แล้วสูงขึ้นในปีหน้าอีกเนี่ยราคาแก๊สมันจะกลายเป็นขาขึ้นแหละหลังจากปีนี้
อืม
ซึ่งมันเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปตท.สผ.เนี่ยจะได้ benefit ต่อเนื่องนะครับ earning เนี่ยจะค่อนข้าง strong ในปีหน้านะครับที่ราคาแก๊สกลับเป็นขาขึ้น แล้วราคาน้ำมันเนี่ยมันค้างอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้นะเราก็เลยเลือกมาเป็น top pick ตัวแรก นะครับสำหรับตัวสผ.นะครับ
อืม
ภาพอันต่อไปก็คือโรงกลั่น นะครับ
โอเค
โรงกลั่นเนี่ยนะครับอยากให้ดูว่า ในแง่ของ additional demand กับ additional supply เนี่ยใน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 กราฟที่ สิบสี่เนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าปีปี สองพันยี่สิบเนี่ยเป็นปีที่ supply เอ่อเอ่อ demand เนี่ยหายไปเยอะมาก แล้วจะกลับมาดีขึ้นในปีนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไม จี อาร์ เอ็ม มันไม่ขึ้นปีนี้ ก็เป็นเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยพอ demand มันหดไปแรงเนี่ย excess supply มันเกินมาเยอะมากนะครับปีนี้ต่อให้ demand มันขึ้นเนี่ยมันมันก็ยังไม่สามารถกำจัด excess supply ได้หมดนะครับเพราะว่า refinery เนี่ยมันก็มีเข้ามาตลอดนะครับ ปีนึงเนี่ย ห้าแสนบ้างล้านหนึ่งบ้างอะไรประมาณนี้ต่อ บาร์เรลต่อวันนะครับเราก็เอาภาพนี้เนี่ยมาแปลงเป็นเป็น กราฟถัดไปใน figure สิบห้านะครับก็คือดู excess เลยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า excess เนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยโอ้โหมัน peak ขึ้นไปเลยนะครับสี่ล้านกว่าบาร์เรลต่อวันนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยลงมาบ้างนะครับแต่ก็ยังยัง excess อยู่ประมาณสองล้านบาร์เรลซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับเราก็เลยเห็น จี อาร์ เอ็ม ยังไม่ค่อยขึ้น แต่พอปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันกลายเป็น equilibrium แล้ว excess demand supply จะลงไปเป็นศูนย์แล้ว นะครับแล้วปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยมันจะ turn เป็น deficit ยาวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันหมายความว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดตั้งต้นของการ recover แล้วการ move เข้าสู่ up cycle ในในระยะยาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้าง bullish กับตัว refinery ตัวตัวราคาตัว earning กับราคาอาจจะมาช้าหน่อย แต่ว่ามันเป็นเทรนด์ยาวนะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมีการ อัปเกรด เอส พี อาร์ ซี ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รวมเข้ามา ใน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  top pick ของเราด้วยนอกเหนือจากไทยออยล์ที่เป็นเป็น refinery หลักนะครับที่เราเราเรา เป็น top pick อยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือภาพหลักๆนะครับของของตัว โรงกลั่น นะครับไอ้ภาพที่เหลือตรงนี้คือ พวก inventory refined oil product inventory เราจะเห็นเลยว่ามันกลับลงมาสู่เลเวลปกติหมดแล้วนะครับทั้งในส่วนของ แก๊สโซลีนที่สิงคโปร์นะครับตัวดีเซลเนี่ยอาจจะยังสูงอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็เริ่มกลับเข้ามาอยู่ใน band แล้วนะครับก็คือต่ำลงกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ โดยในฝั่งของ ยู เอส เนี่ยก็ภาพก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือลงมาอยู่ใน band ของห้าปีเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรออย่างเดียวก็คือรอ clear up ไอ้ excess supply ที่บอกเมื่อกี้ให้หมดก่อน นะครับก็
พี่ปุ๊ครับผมถาม
จีอาร์เอ็ม
ขอถามนิดนึงครับคือโอเคเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องน้ำมันไปแล้วเรามาที่โรงกลั่นกันบ้างเนี่ยที่พี่ปุ๊บอกว่ามันจะมันจะ turn ตัวเนี้ยคือเราที่ excess ตัว capacity ที่มันจะเริ่ม turn ลดลงแล้วทำให้ค่าการกลั่นมันเริ่มขึ้นเนี่ยอันนี้คือเรา price in ทั้งอันทั้ง plan แล้วก็คือคือคือ capacity มันจะเข้ามาใหม่อันนี้ที่อย่างที่สไลด์ที่สิบหกอ่า figure สิบหกที่พี่ปุ๊บอกนี่คือเรารวมหมดแล้วถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับอันนี้ก็คือแปลภาพทางด้านขวา
แล้วมันจะมีแบบ มันมี ได้ไหมครับพี่ พี่ว่าไม่น่าใช่ไหมครับ
มันมันมีอะไรนะ
unplanned คือคือหมายถึงว่าอยู่ๆแบบ
มี
schedule ขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อไม่ค่อยครับเพราะว่าพวกนี้มันใช้เวลาก่อสร้างประมาณห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีเอ่ออะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์เร่งๆได้มากเป็นแบบปีๆนะครับยกเว้นโปรเจกต์นั้นมัน
อืม
delay ไปแบบดีคือสร้างมาแล้วห้าปี delay ไปแล้วอีกสามปีอ่ามันอาจจะเสร็จก่อนอ่าอ่าลงมาเป็นปีที่หกแทนแทนที่จะเป็นปีที่แปดอย่างเงี้ยอ่าเป็นไปได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้ล่วงหน้ากันหมดอยู่แล้ว นะครับ
โอเค
ก็ก็คือเนี่ยเรา
อ่ะต่อเลยครับ
ครับก็ก็ในแง่ของโรงกลั่นเนี่ยเราเลยค่อนข้าง bullish นะครับกับกับในแง่ของราคาหุ้นเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยมันจะฟื้นยากเพราะว่า earning มันอาจจะยังค่อนข้างอ่อนแอนะครับแต่ว่าถ้าถือได้ยาวๆเนี่ยยังไงฟื้นแน่แล้วก็รอบนี้มันจะเป็น up cycle เลย นะครับใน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 อีกสองปีข้างหน้านะครับ
โอเคครับแล้วเรามีการปรับประมาณการค่าการกลั่นอะไรยังไงบ้างครับ
อ่า ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับ ทางด้านซ้ายยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราเอาภาพเมื่อกี้ excess capacity เนี่ยมาพอดคู่กับ จี อาร์ เอ็ม ในอดีตให้ดูนะครับเราจะเห็นเลยว่าเวลา excess capacity มันอันนี้เรากลับกลับแกนนะครับ กับแกนของ excess capacity เราจะเห็นเลยว่าเวลา excess capacity มันลงเนี่ยนะครับ จี อาร์ เอ็ม มันจะขึ้นแล้วเวลา excess capacity มันขึ้นเนี่ย จี อาร์ เอ็ม มันจะลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า excess capacity มันลงตลอดทางเลยจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบห้า เลย เราก็จะเห็นว่า จี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันจะค่อยๆ improve ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในแง่ของ จี อาร์ เอ็ม ที่เรามีการปรับเนี่ยปีนี้เราปรับลงนะครับเพื่อ reflect ไอ้ไอ้ second wave กับ third wave ใน region นะครับก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอินเดียนะครับปีหน้าเนี่ยมัน turn เป็น deficit เหมือนเดิมอ่ามัน turn เป็น equilibrium เหมือนเดิมนะครับเราเลยก็เลยไม่ได้มีการปรับนะครับแต่ว่าพอปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราก็มองว่ามันเป็น up trend ต่อเพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือ excess capacity มันค่อยๆลดลงในปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น valuation เนี่ยมันก็จะ relate ตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเอาเอาเอาเราปิโตก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงหุ้นพร้อมกันทีเดียวนะครับอ่ะพี่ปุ๊เชิญปิโตเลยครับ
ครับ ก็สำหรับปิโตเนี่ยเราก็ทำวิธีเดียวกันกับโรงกลั่น นะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพของ spread ให้ดูว่ามันก็ขึ้นมานะครับในช่วงของต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยทำ peak แถวๆใกล้เคียงกับปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ aromatic ก็เช่นเดียวกันก็คือ พวก spread พี เอ็กซ์ เบนซีนเนี่ยก็ใกล้เคียงกับปี สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนั้นเนี่ย spread เนี่ยก็คือถือว่าเป็นเป็นหนึ่งใน spread ที่ดีรองมาจากไอตอน up cycle เลย นะครับ แล้วก็แล้วก็ถามว่ามันเป็นผลมาจากอะไรมันก็เป็นผลมาจากไอ้พวก supply disruption นะครับ ทั้งใน ยู เอส นะครับที่เกิดจาก deep freeze นะครับสภาพอากาศทั้งในจีนแล้วก็เกาหลีที่ที่มันเป็นพวก unplanned outage นะครับ แล้วก็ยังได้รับผลกับผลมาจากไอ้ container freight rate ที่มันพุ่งขึ้นมานะครับในช่วงในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือดู figure ข้างล่างนะครับยี่สิบห้า coal price นะครับที่ตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็ limit ในแง่ของ พวก coal to olefin ด้วยนะครับทำให้พวกนี้ไม่ econo- ไม่ economic ก็ผลิตไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมัน support ทำให้ spread เนี่ยมัน spike ขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นก๊อกแรกก็คือพวก unplanned ต่างๆกลับมาหมดแล้วนะครับ เราก็เลยเริ่มเห็น spread มัน soft ลงนะครับแต่ container freight เนี่ยยังไม่ลงเลย coal price ยังไม่ลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย spread เนี่ยมันก็ยังคง ยืนได้ในบางตัวนะครับก็เราก็คงต้อง selective เล่นกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พวก พี วี ซี เนี่ยยังไม่ลงนะครับลงมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ไม่ได้ลงเยอะพวก พี พี ยังไม่ได้ลง นะครับ โดยในส่วนของ demand supply เนี่ย มันมัน suggest เลยว่ากว่าจะ bottom เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยนะครับก็จะดูเส้นสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า excess capacity เนี่ยมันขึ้นไป peak เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับ พี อี สำหรับ พี พี เนี่ย peak ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง แต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยก็ flat flat นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย spread จริงๆเนี่ยมันจะเหมือนโรงกลั่นเมื่อกี้ก็คือมันจะ track ตาม excess capacity เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลงไป bottom เนี่ยจริงๆก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลย expect ว่า valuation เนี่ยมันจะถูก derate ลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลย มองว่าแล้วมันมันเกิดขึ้นกับทุกสายนะครับไม่ใช่ olefin อย่างเดียว aromatic ก็เช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่า aromatic เนี่ย อาจจะมีพักตัว excess capacity อาจจะมีพักตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็เราก็เลยเห็นไอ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  spread เนี่ยมันยืนได้นะครับ แต่ว่าพอปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มันก็จะกลับลงไป bottom อีกรอบหนึ่งนะครับทั้ง พี เอ็กซ์ แล้วก็เบนซีนนะครับก็ก็เลยมองดูว่าโอเคแหละทั้งทั้งหมดเป็นขาลงหมดนะครับ แล้วก็น่าจะนำไปสู่ de-rating strategy ของการเล่นคงเป็นในลักษณะของของของการ trading มากกว่าที่จะเป็น buy and hold เพื่อเล่นบน cycle ยาวๆ ถ้าเล่นบน cycle ยาวเราแนะนำเป็นโรงกลั่นแทน นะครับอันนี้ก็คือหลักๆของ petrochem นะครับโพลีเอสเตอร์หรือ ไอ วี แอล ก็คือเหมือนกันนะครับก็คือ พี ดี เอ เนี่ยก็ยังคงเป็นแนวโน้มลง PET เนี่ยจะค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะมันเป็น downstream มากๆแล้วก็ global PET demand supply จะค่อนข้าง flat นะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปครับ
โอเคครับอ่ะนั่นก็คือภาพรวมทั้งหมดผมสรุปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือต้องบอกว่าน้ำมันเรามีการปรับขึ้นนะครับส่วนตัวกลั่นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะได้รอบในช่วงของปีหน้านะครับส่วน ปี เนี่ยเราอาจจะรอ สองถึงสาม ปีอันนี้คือในฝั่งของ demand supply นะครับนั่นเป็นที่มาที่เราบอกว่าอยู่ในฝั่งของต้นน้ำระยะสั้นนะครับส่วนระยะกลางเนี่ยเราไปลงกลั่นนะครับส่วนปิโตเนี่ยเราอาจจะรอดูไปอีกสักพักนึงก่อนเลยนะครับอ่ะลงมาที่ สำหรับตัว assumption ต่างๆเนี่ยผมอาจจะขอข้ามไปนะครับทุนนักลงทุนอาจจะสามารถไปติดตามได้ใน paper ของพี่ปุ๊นะครับสำหรับนักลงทุนของกสิกรไทยนะครับว่าเราปรับอะไรยังไงกันบ้างนะครับโอเคพี่ปุ๊ครับเดี๋ยวขอมา ในฝั่งของ ตัวราคาหุ้นกันเลยครับว่าเรามีการปรับประมาณการตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างครับ
ครับก็สำหรับตัวราคา ตัวตัว earning นะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าหลักๆแล้วเนี่ย มันเป็นการปรับขึ้น ซะส่วนใหญ่ นะครับ เพื่อ reflect ในแง่ของ oil inventory gain นะครับแล้วก็ spread ของ petrochem assumption นะครับที่มันเรามีการ fine tune ในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นเลยว่าขึ้นซะส่วนใหญ่ แต่ตัวที่ขึ้นเยอะๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็คือจะมีพวกโรงกลั่นนะครับ ที่มีทั้งในส่วนของ oil inventory gain นะครับในปีนี้แล้วก็ปีหน้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมีถ่านหินนะครับซึ่งที่ที่ reflect ภาพของ short term ตอนนี้ที่มันขึ้นสูงมาก นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเรามีการขยับราคาถ่านหินขึ้นจาก หกสิบ เหรียญไปเป็น เจ็ดสิบ เหรียญที่เพื่อ reflect ภาพของราคาถ่านที่ที่ยังค่อนข้างอยู่ในระดับสูงในในในช่วงปีนี้แล้วก็จะค่อยๆไหลลง นะครับแล้วก็แล้วก็สำหรับปิโตรเคมเนี่ยก็จริงๆมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันขึ้นในปีนี้ซะส่วนใหญ่ นะครับก็เลยก็เลยทำให้ในแง่ของของ earning เนี่ยมันยังเป็นเทรนด์ของการ decline ลงถึงแม้ว่ามันมันมันเป็นในลักษณะของการปรับขึ้น นะครับ
ครับก็คือกล่าวสรุปเลยคือกลุ่มพลังงานเราปรับปีนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ปุ๊
ใช่ครับก็คือปรับปรับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าซะส่วนใหญ่เพียงแต่ว่าเทรนด์ของมันเนี่ยพลังงานเนี่ย ยังคงสามารถเป็นเทรนด์ขึ้นได้ในปีนี้ปีหน้า นะครับแต่ว่าปิโตรเคมเนี่ยมันไหลลงเลยปีนี้ peak ปุ๊บแล้วไหลลงยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
weight เนี่ยมันเลยต้องไปอยู่ที่พลังงานเป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็แล้วก็ในแง่ของ chemical ก็ลด weighting ลง นะครับ
โอเคอ่ะมาถึงราคาหุ้นแต่ละกลุ่มบ้างครับปรับขึ้นปรับลงแล้วเราแนะนำยังไงครับ
โอเคสำหรับ ภาพก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราต้องโฟกัสกับหุ้นพลังงานเป็นหลักซึ่งหุ้นพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่มี upside นะครับก็จะมี upstream นะครับก็คือสผยังมี upside อยู่อยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวปตทเนี่ยมันก็มีอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ก็ก็จะน้อยกว่าสผเราก็เลยเลือก top pick เป็นสผนะครับบ้านปูเนี่ย upside หมดแล้วนะครับ target price อยู่แถวๆสิบห้าบาทก็เพียงรอแค่ว่า ราคาถ่านมัน correct จริงก็ตรงนั้นก็ก็ take profit ไป โรงกลั่นเนี่ยเราก็อยากให้ selective นิดนึงนะครับคือจริงๆอ่ะโรงกลั่นมันมีหลายตัวที่ที่มี upside เยอะไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์ เอส พี อาร์ ซี บางจากนะครับ แต่ว่าเราเลือกไทยออยล์กับ เอส พี อาร์ ซี ก่อนเพราะมันเป็นโรงกลั่นใหญ่นะครับแล้วก็ earning trend เนี่ยมันเป็นขาขึ้นหมดนะครับเพราะว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นตัวตัดสินนะครับเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เราเชื่อว่าค่าการกลั่นขึ้น ไทยออยล์มีมี ซี เอฟ พี เสร็จนะครับแต่บางจากเนี่ย adder ของไอไอไอตัว power plant ไอ solar power plant จะหมดมันก็เลยถูก weight down ลง outlook เนี่ยระยะยาวถ้าเล่นยาวจริงๆแบบนั้นเนี่ย เอส พี อาร์ ซี กับไทยออยล์จะดูดีกว่า นะครับก็เลยเลือกสองตัวนี้เป็น top pick นะครับโดยในส่วนของ chemical เนี่ยจะสังเกตว่าเอ๊ะเราเป็น negative view แต่ว่าทำไมยังมีหลายตัวที่เป็น outperform นะครับ ก็คือเราเล่นเป็น trading เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันลงมาแล้ว นะครับบางตัวยกตัวอย่างเช่น จี ซี เนี่ยมันลงมาจาก หกสิบแปดอย่างเงี้ยนะครับเจ็ดสิบเนี่ยลงมาอยู่แถวๆหกสิบบาท งบไตรมาสสองครึ่งปีหลังยังคงดูดีก็เล่น trading เป็นรอบๆนะครับ ไอ วี แอล เนี่ยเราก็อาจจะเล่นบนธีมของการ เอ่อ earning นะครับที่ค่อนข้างดีในไตรมาสสองนะครับแล้วก็อาจจะมี upside จาก เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ เอส พี เอส ซี ซี เนี่ยถ้าเล่นงบไตรมาสสองก็ดีนะครับหรือไม่งั้นก็เล่นยาวรอ long con เลยในครึ่งปีแรกปีสองสามนะครับซึ่งจะเริ่ม price in ปีหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ก็ อาจจะทำให้เกิดการ re-rate ขึ้นได้เราก็เลยอาจจะยังมีบางตัวเนี่ยที่ติด outperform นะครับ แล้วเราก็คงต้องเล่นเป็นรอบๆไปนะครับเป็น trading เป็นรอบๆไปครับ
อืม โอเคโอ้โหชัดเจนมากนะครับน้องคุณก็สามารถ ติดตาม paper ของพี่ปุ๊ได้นะครับอ่ะอย่างอย่างกราฟนี้คุณอาจจะ cap ไว้สั้นๆได้นะครับว่าแต่ละตัวตอนนี้นะครับ valuation เป็นยังไงนะครับเมื่อเราเทียบกับ price per book ก็คือแกนแนวนอนแล้วก็ อาร์ โอ อี เป็นแกนแนวตั้ง นะครับแล้วก็พวกสไลด์อื่นๆโหพี่ปุ๊จัดเต็มมากมี สี่ห้าสิบ สไลด์เลยนะครับก็ติดตามกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็น short shortcut ผ่านตัวอินโฟกราฟิกใน Facebook ของ KSecurities ให้ละกันนะครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดี